ไม่ต้องน้อยใจ เบสลั่นไม่ได้อวย แต่น้องชายเล่นดีจริง ทำเงินได้จะ 100 ล้านแล้ว เรียกว่ากระแสตอบรับดีอย่างต่อเนื่องกับภาพยนตร์ไทยฮาน้ำตาเล็ด เรื่องแดงพระโขนง ผลงานการกำกับภาพยนตร์เรื่องแรกของแจ๊คเฉลิมพล ทิฆัมพรธีรวงศ์หรือแจ๊คแฟนฉัน และเอ็กซ์วัชระพงษ์ปัทมะ ที่เพิ่งเข้าฉายในโรงภาพยนตร์เมื่อวันที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งผ่านไปเพียงแค่ 2 อาทิตย์นิดๆเท่านั้น แต่กลับโกยรายได้ทั่วประเทศสู่ 70 ล้านบาทเลยทีเดียวล่าสุด เบสท์ รักษ์วนีย์คำสิงห์ลูกสาวนักมวยชื่อดังสมรักคำสิงห์โพสต์ข้อความถึงน้องชาย โบ๊ทภูวรักษ์คำสิงห์ซึ่งเป็นหนึ่งในนักแสดงของภาพยนตร์เรื่องแดงพระโขนง และภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกของน้องชาย แต่กลับโกยรายได้จะ 100 ล้านแล้ว โดยเบสโพสต์ข้อความภูมิใจในตัวของน้องชาย พร้อมยืนยันไม่ได้อวยน้องแต่อย่างใด เผยว่าแดงพระโขนง สีไม่ได้อวยนะภู อยากบอกว่าแกเล่นดีจริง ดีใจด้วยที่ภาพยนตร์เรื่องแรกก็กระแสดีมากๆ ทำเงินได้จะ 100 ล้านแล้ว ปังมาก ไม่ต้องน้อยใจ ไม่ว่าเบสจะถ่ายรูปกับใคร ถ่ายคลิปกับใคร ซื้อของให้ใคร ทำงานกับใคร สุดท้ายแล้วก็ไม่มีทางรักมากกว่าน้องชายคนนี้หรอก รักแกนะภูวรักษ์ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด